We Groom Future Public Service Leader จะไม่ใช่มีเฉพาะ skill ที่อยู่ในห้องเรียนเท่านั้น คุณต้องมี Life Skill Global Skill
ค่ะ
หรือ Future Skill นะครับไม่ว่าจะเป็นดิจิทัลภาษาหรือใดๆนะครับที่จะทำให้นักศึกษาสามารถไปแข่งขันในตลาดงานทั้งในประเทศและต่างประเทศได้ครับ
iPad ตัวเนี้ยเราจะให้นักศึกษายืมตั้งแต่ปี 1 จนถึงปี 4
อาจารย์และบุคลากรภายในวิทยาลัยของเราอะครับเป็นกลุ่มคนที่เป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่ด้วย
ใช่ค่ะ
ยังสามารถเข้าใจนักศึกษาได้เสมอสามารถปรึกษาได้ทุกเรื่องเลยเนาะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับพี่อังกอร์อังสุมาพันคำและรายการ KKU Insight รายการที่จะพาน้องๆทุกคนไปรับชมและรับฟังข้อมูลด้านการศึกษาต่อของคณะที่โดนใจกับมหาวิทยาลัยที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสาน และตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่วิทยาลัยการปกครองท้องถิ่นมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ สำหรับน้องๆท่านใดนะคะที่มีความสนใจในเรื่องของการเมืองการปกครองน้องๆกำลังรับชมถูก EP แล้วนะคะถ้าน้องๆพร้อมแล้วไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะเย้ และตอนนี้อังกอร์ก็อยู่กับผู้ที่จะมาให้ข้อมูลแบบ Insight เกี่ยวกับวิทยาลัยการปกครองท้องถิ่นมหาวิทยาลัยขอนแก่น นั่นก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ศิริศักดิ์เหล่าจันขามท่านคณบดีของเรานั่นเองค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับคุณอังกอร์ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่จะเข้าศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัยเชื่อว่าน้องๆหลายๆคนก็คือมีคณะในใจแล้วและหนึ่งในนั้นก็คือวิทยาลัยการปกครองท้องถิ่นมหาวิทยาลัยขอนแก่นของเรานั่นเองค่ะ
ครับผม ครับ
อยากที่จะทราบข้อมูลเกี่ยวกับหลักสูตรเบื้องต้นค่ะอาจารย์รบกวนอาจารย์แนะนำน้องๆพูดถึงเกี่ยวกับหลักสูตรค่ะ
ได้ครับ ครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ วิทยาลัยการปกครองท้องถิ่น หรือโคล่า KKU นะครับที่พวกเรารู้จักกันดีนะครับ มีหลักสูตรทั้ง 3 ระดับปริญญานะครับ เรามีระดับปริญญาตรี ระดับปริญญาโท แล้วก็ระดับปริญญาเอกนะครับ ในส่วนของระดับปริญญาตรีของวิทยาลัยการปกครองท้องถิ่นนะครับ เรามี 3 สาขาวิชาเอกนะครับ ประกอบด้วยวิชาเอกการจัดการปกครองและกิจการสาธารณะนะครับ
ค่ะ
ในวิชาเอกเนี้ยนะครับเราจะมุ่งเน้นนะครับในการที่จะพัฒนา ผู้นำบริหารกิจการสาธารณะ
อืม
มีอะไรบ้างนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราจะเห็นว่าการทำงานของประเทศไทยเราเนี่ยนะครับแน่นอนภาคราชการเนี่ยเป็นอีกองค์กรสำคัญในการขับเคลื่อนนโยบายสาธารณะนะครับ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยใครที่มุ่งอยากจะเป็นทำงานในภาครัฐนะครับอยากจะรับราชการนะครับ
อืม
เริ่มตั้งแต่ในระดับท้องถิ่นนะครับ
อืม
นักบริหารนโยบายนะครับ
ค่ะ
นักวิเคราะห์นโยบายและแผนนะครับ
อืม
บริหารจัดการบุคคลนะครับ นักบริหารจัดการทั่วไปต่างๆนะครับ
ค่ะ
รวมกระทั่งถึงเติบโตไปถึงปลัดนะครับ
อืม อืม
ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ
ค่ะ
หรือบางคนมีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักการเมืองท้องถิ่นก็สามารถที่จะมุ่งสู่การเป็นนักการเมืองท้องถิ่นได้
อืม ค่ะ อื ม
อีกระดับหนึ่งก็คือระดับภูมิภาคนะครับถ้าใครต้องการอยากจะรับราชการในราชการส่วนภูมิภาคนะครับก็สามารถที่จะมาเรียนกับพวกเราได้นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เริ่มตั้งแต่เป็น
อืม
เจ้าหน้าที่ปกครองนะครับเป็น
ค่ะ
ปลัดนะครับจนกระทั่งถึงเป็นผู้ว่าราชการจังหวัด
อืม โอ้โฮ
นะครับหรือเป็นปลัดกระทรวงก็ได้นะครับหรือแม้กระทั่งจะไปเป็นสส
ค่ะ อืม
นะครับลูกศิษย์เราเป็นสสหลายคนนะครับที่จบจากวิทยาลัยการปกครองท้องถิ่น
อื้อฮือสุดยอดมาก
อันนี้คือจะมุ่งเน้นในเรื่องของการบริหารจัดการปกครอง
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของนโยบายสาธารณะกิจการสาธารณะทุกวันนี้มันอาจจะไม่ใช่เฉพาะภาครัฐอย่างเดียว
อืม อืม ค่ะ
จะมี non profit organization ด้วยใช่ไหมครับ
อืมใช
จะมีภาคเอกชนด้วย
่ ใช่ค่ะ
จะมีองค์กรระหว่างประเทศด้วยฉะนั้นเนี่ยขอบข่ายของการเรียนแล้วก็อาชีพที่หลังจากจบการเรียนไปแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
ค่อนข้างกว้าง
อืม
นะครับ อย่ามองว่าแค่มาเรียนวิทยาลัยการปกครองท้องถิ่นต้องรับราชการเท่านั้นไม่ใช่
อืม
สามารถทำงานเอกชนได้ด้วยหลายคนก็ทำงานเอกชนประสบผลสำเร็จได้มากมาย
ค่ะ ค่ะ
หลังจากที่จบการศึกษาจากวิทยาลัยการปกครองท้องถิ่น
อืม อืม
หลายคนไปทำงานในหน่วยงานที่เรียกว่า non profit organization
ค่ะ
หลายคนไปทำงานองค์การระหว่างประเทศ หรือแม้กระทั่งไปรับราชการในต่างประเทศก็มีนะครับเป็นตำรวจก็ได้
อืม อื ม อืม
นะครับ เป็นตำรวจก็ได้ เป็นนักปกครองก็ได้นะครับลูกศิษย์ของพวกเรา
ค่ะ
ในส่วนวิชาเอกที่ 2 การจัดการการเงินการคลังเนี่ย
ค่ะ
นะครับ ก็สามารถทำได้คล้ายๆกันกับอาชีพคล้ายๆกันกับสาขาแรกที่จบไปแต่อาจจะมีความเชี่ยวชาญเฉพาะคือเรื่องของการ
อาค่ะ การ
บริหารจัดการการเงินการคลัง
เงินค่ะ
สามารถทำงานในภาคเอกชนได้ด้วย ในภาคธนาคารสถาบันการเงินนะครับ
อืม อืม
หรือแม้กระทั่งเป็นผู้ประกอบการ
ค่ะ
นะครับ อันนี้สามารถที่จะทำได้
อืม
นะครับ สาขาที่ 3 การจัดการเมืองและเทคโนโลยีเมืองนะครับ
ค่ะ
จะเห็นได้ว่าปัจจุบันเนี่ยเทรนด์ของการพัฒนาเมืองเนี่ยมาแรงมาก
อืม แรงมากค่ะ
นะครับ Smart City หรือ Urbanization อะไรต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นในประเทศไทยมากมายนะครับ
อืมอืม ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยความเข้าใจในเรื่องของการจัดการเมือง ความเข้าใจในเรื่องของการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเมืองเนี่ยเขาต้องการคนที่มี skill
ค่ะ อืม อืมค่ะ
ทางด้านนี้นะครับเข้าไปทำงานในหน่วยงานฉะนั้นเนี่ยทั้ง
ค่ะ
3 สาขานะครับของหลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์มหา
ค่ะ
บัณฑิตระดับปริญญาตรีนะครับ
ค่ะ
เราสามารถทำงานได้ทั้งหน่วยงานภาครัฐ สายปกครอง สายบริหารนะครับเอกชนก็ได้นะครับ
เอกชนก็ยังได้
ได้ทุกเกือบทุกกระทรวงนะครับแล้วก็สามารถที่จะทำงานในองค์กรระหว่างประเทศได้ด้วย
ค่ะ
เราให้ความสำคัญกับการเรียนทั้ง
อืม
3 สาขา คือเราจะมีการ groom ภาษาอังกฤษนะครับให้กับทุกคนดังที่motto
อืม ค่ะ
ที่เราบอกว่า we groom future public service leader ฉะนั้น future public service leader จะไม่ใช่มีเฉพาะ
ค่ะ อืม ค่ะ
skill ที่อยู่ในห้องเรียนเท่านั้น
อืม
คุณต้องมี life skill คุณต้องมี global skill
อืม ค่ะ
หรือ future skill นะครับไม่ว่าจะเป็นดิจิทัลภาษาหรือใดๆนะครับที่จะทำให้นักศึกษาสามารถไปแข่งขันในตลาดงานทั้งในประเทศและต่างประเทศได้ครับน้องๆที่สนใจนะครับสามารถที่จะศึกษารายละเอียดของ
อืม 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 อืม
3 สาขานะครับได้ที่เว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับเว็บไซต์ admission
ค่ะ
นะครับแล้วนอกจากนั้นนะครับในระดับปริญญาตรีเนี่ยเรายังมีการเปิดหลักสูตร
ค่ะ อืม
lifelong learning
อ
นะครับเพื่อรองรับนักศึกษาน้องๆนะครับที่มีความสนใจ
ืม
อยากจะทดสอบเรียนนะครับอยากจะรู้บรรยากาศ
ค่ะ
อยากจะเรียนรู้วิธีการเรียนในมหาวิทยาลัยเนี่ยน้องๆ
อืม ค่ะ
ก็สามารถที่จะมาลงเรียนในรายวิชา Lifelong Learning นะครับซึ่งเราเรียกว่า Pre-degree นะครับซึ่งเราได้เปิด
อื ม ค่ะ
บางรายวิชาแล้วนะครับในเทอมที่จะถึงนี้นะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็สามารถที่จะลงทะเบียนเรียนได้ แล้วก็หากว่าน้องๆสามารถสอบเข้าสนใจที่จะเข้าตามสาขาต่างๆ
ค่ะ
ที่ได้กล่าวมาแล้วเนี่ยนะครับก็สามารถยื่นในรอบ portfolio ได้นะครับเป็น record ในการสะสมหน่วยกิตได้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าน้องๆผ่านเข้ามาศึกษาที่วิทยาลัยการปกครองท้องถิ่น
อืม ค่ะ
เราก็จะพิจารณาในเรื่องของการถ่ายโอนหน่วยกิตให้ด้วยนะครับอันนี้เป็นอีก
ค่ะ
option หนึ่งสำหรับน้องๆ โรงเรียนมัธยมที่สนใจนะครับในการเรียนในด้านรัฐประศาสนศาสตร์นะครับ ส่วนปริญญาโทนะครับเรามีหลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิตซึ่งเราได้มีการร่วมมือกันกับวิทยาลัยการคอมพิวเตอร์ในการออกแบบนะครับหลักสูตรนะครับ
อืม อา ค่ะ
ที่คิดว่าน่าจะเป็นหลักสูตรแรกในประเทศไทยนะครับที่ให้ความสำคัญหรือมุ่งเน้นเกี่ยวกับเรื่องของ digital governance นะครับหรือการจัดการปกครองในยุคดิจิทัลนะครับเรามีการเรียนการสอนตามหลักสูตรนี้
อืม ค่ะ
2 ปีนะครับแต่ถ้าเกิดว่านักศึกษาสามารถที่จะเรียนจบ
อืม
coursework สามารถทำวิจัยครบตามเกณฑ์นะครับของหลักสูตรเนี่ยก็สามารถที่จะจบการศึกษาได้ก่อน
ค่ะ
2 ปีนะครับอันนี้เป็นในส่วนของในระดับปริญญาโท
อืม อืม
ซึ่งอันนี้เป็นกิมมิคพิเศษของวิทยาลัยการปกครองท้องถิ่นก็คือว่าคนที่มาเรียนระดับปริญญาโทของเรานะครับไม่ใช่นักศึกษาจบใหม่แต่เพียงอย่างเดียวนะครับแต่มีคนที่มาจากสาขาอาชีพต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของภาคราชการภาคเอกชนนะครับหรือแม้กระทั่ง
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
non profit organization นะครับซึ่งเขาสามารถที่จะมาเขาเรียกว่าใช้พื้นที่ตรงนี้ในการเชื่อมต่อเครือข่ายกันได้ด้วยนอกเหนือจากการเรียนการสอนหรือการรับเอาความรู้นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เรามี option อีก option หนึ่งที่เราเรียกว่า
อา
MPA Lifelong Education
อืมค่ะ
นะครับซึ่งเป็นการจัดการศึกษาหลักสูตรการศึกษาตลอดชีวิต
อืม
ที่วิทยาลัยการปกครองท้องถิ่นเนี่ยครับจัดไว้สำหรับกลุ่มคนหรือผู้สนใจเรียนที่ไม่จำเป็นจะต้องอยากจะได้ปริญญาหรือต้องการปริญญา
ค่ะ
แต่อาจจะไม่ได้มีเวลามาเรียนแบบ
อืม
full time นะครับ
อืมค่ะ
ซึ่งณตอนนี้เรามีโครงการที่เรียกว่า COLA Plus
อ
นะครับ COLA Plus เนี่ยเราเริ่มต้นที่ภายใต้ความร่วมมือกับ 2 คณะในมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ืม ค่ะ ค่ะ
นะครับก็คือนักศึกษาในคณะนั้นๆเนี่ยนะครับสามารถมาเรียนหลักสูตรรายวิชา
อืม
Lifelong Learning ของบัณฑิตศึกษาได้
ค่ะ อืม
นะครับแล้วเก็บสะสมหน่วยกิตไว้เรียนไปเรื่อยๆนะครับเรียนไปเรื่อยๆถ้าเกิดว่ามีความพร้อมหรือถ้าเกิดว่าเหนื่อยแล้วหรือเบื่อแล้วเนี่ยอาจจะพักก็ได้ แต่หน่วยกิตที่เรียนไว้เนี่ยสามารถที่เก็บไว้ในคลังหน่วยกิตได้ ทันทีที่นักศึกษานะครับเรียนจบตาม requirement ของหลักสูตร
ค่ะ
lifelong learning ที่เป็นระดับบัณฑิตศึกษาแล้วเนี่ยนะครับและจบปริญญาตรี
อืม
นักศึกษาสามารถที่จะเอาหน่วยกิตที่สะสมไว้เนี่ยเขา toward หรือ transfer ไปรับปริญญาโทได้นะครับซึ่งมันจะมีอะไรบ้างครับ1
ค่ะ อื ม
save เวลานะครับ2เรามีสิทธิพิเศษให้ด้วยนะครับ
ค่ะ
นักศึกษาสังกัด 2 คณะคือคณะวิทยาศาสตร์ และคณะนิติศาสตร์นะครับที่สมัครเรียนเนี่ยเรา
ค่ะ
ลดหย่อน
อา
ค่าธรรมเนียมการศึกษาชุดวิชาแรกให้ด้วยนะครับชุดวิชาแรกให้ด้วย เนื่องจากหลักสูตรของวิทยาลัยการปกครองท้องถิ่นเนี่ยของตรีและโทเนี่ยนะครับเรามีการปรับปรุงหลักสูตรนะครับตอนนี้เรามีการเรียนในระบบที่เรียกว่า modular system
ค่ะ
เป็นการเรียนแบบชุดวิชานะครับฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นคณาจารย์ที่มีความหลากหลายนะครับมีหัวข้อการเรียนรู้ที่ถูกดีไซน์ไว้หลากหลายคณาจารย์มีการทำงานเป็นทีมแล้วก็นักศึกษาก็จะได้เรียนรู้จากประสบการณ์การเรียนรู้ที่ไม่ได้เป็นวิชาใดวิชาหนึ่งนะครับแต่จะเป็นในลักษณะของชุดวิชานะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นการตอบโจทย์นักศึกษารุ่นใหม่จริงๆนะคะว่า
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
เรามาเรียนที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องจบแค่ระดับปริญญาตรีอย่างเดียวพ่วงกับระดับปริญญาโทก็ได้ด้วยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ ได้ด้วยครับนอกจากนั้นนะครับในระดับปริญญาเอกนะครับเรามีหลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต
อืม
นะครับสาขาวิชาการบริหารกิจการสาธารณะ
ค่ะ
นะครับซึ่งในหลักสูตรของปริญญาเอกเราเนี่ยเรามี2 track
ค่ะ
คือมีการเรียนเป็น track ภาษาไทย
อืม
แล้วก็ track ภาษาอังกฤษผู้สนใจท่านใดที่มีความกังวลใจว่าจะเรียนได้ไหมนะครับถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเรามี
ค่ะ
track ภาษาไทยครับเรามี track ภาษาไทยในขณะเดียวกันเราก็จะมี track สำหรับนักศึกษาต่างชาติ
ค่ะ
นะครับหรือใครคนไทยคนไหนสนใจจะเรียน track กับนักศึกษาต่างชาติก็สามารถเลือกเรียน track ภาษาอังกฤษได้นะครับอันนี้ก็เป็นในหลักสูตรของระดับปริญญาเอก อยากจะเชิญชวนทุกคนที่สนใจจะมาเรียนรู้นะครับด้านการบริหารกิจการสาธารณะที่วิทยาลัยการปกครองท้องถิ่นทั้งระดับปริญญาตรีปริญญาโทแล้วก็ปริญญาเอกเนี่ยก็สามารถที่จะสมัครได้ผ่านเว็บไซต์ของวิทยาลัยการปกครองท้องถิ่นได้เลยครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์และสุดท้ายค่ะอาจารย์ขาอยากที่จะให้อาจารย์เนี่ยฝาก เกี่ยวกับน้องใหม่ที่จะเข้ามาศึกษาต่อระดับปริญญาตรีค่ะในวิทยาลัยการปกครองท้องถิ่นของเราว่าน้องใหม่จะต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างคะที่จะสอบเข้าค่ะ
ครับผม ครับผมครับผมว่าการเรียนในมหาวิทยาลัยนะครับสิ่งสำคัญอันดับแรกนะครับน้องใหม่ก็จะต้องมี passion นะครับมี passion หรือมี
อืม
inspiration นะครับว่าเราหลังจากที่เรามาเรียนแล้วเนี่ยนอกเหนือจากจะได้ความรู้แล้วเนี่ยเราอยากจะประกอบอาชีพอะไรเราอยากจะเป็นอะไรนะครับแต่แน่นอนเวลามาเรียนแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นดังที่เราคาดหวังไว้ตอนที่เราอยู่โรงเรียนมัธยมแต่อย่างไรก็ตามมหาวิทยาลัยหรือหลักสูตรในมหาวิทยาลัยเนี่ยจะเป็นตัวบ่มเพาะให้นักศึกษาสามารถที่จะเกียร์ไปยังทิศทางหรือความใฝ่ฝันของนักศึกษาเนี่ยนะครับได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ <laughs> ค่ะ อืม อืม ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านคณบดีของเราท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ศิริศักดิ์เหล่าจันขามที่มาให้ข้อมูลแบบ
ยินดีครับ
insight เกี่ยวกับวิทยาลัยการปกครองท้องถิ่นของเราค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์
ครับยินดีครับยินดีครับมาสมัครเรียนที่วิทยาลัยการปกครองท้องถิ่นนะครับขอบคุณครับ
และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่จุดว้าวของวิทยาลัยการปกครองท้องถิ่นค่ะเรียกได้ว่าเป็นห้องลับนะคะของที่นี่เลยถ้าอยากรับชมกันแล้วไปรับชมข้างในกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่ตูน
สวัสดีค่ะ วันนี้มาใช้บริการที่ศูนย์การเรียนรู้วิทยาลัยการปกครองท้องถิ่นใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
ที่นี่นะคะคือศูนย์การเรียนรู้วิทยาลัยการปกครองท้องถิ่นค่ะเป็นส่วนที่ประกอบด้วยห้องสมุด
ค่ะ อืม
แล้วก็อีกหนึ่งชั้นเป็น co-working space ค่ะ
โอ้โห อยากไปดูแล้วค่ะว่าจะเป็นยังไง
เดี๋ยวจะนำชมไปชมเลยนะคะค่ะ
ได้ค่ะเชิญเลยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ห้องสมุดที่นี่ค่ะ ให้บริการเหมือนหอสมุดกลางเลยแล้วก็เหมือนอีก
ค่ะ อืม
13 ห้องสมุดในมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ
ค่ะ โอ้โห
ข้างล่างนี้ก็จะเป็นห้องอ่านหนังสือค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็เรียนรู้ก็ได้ตามอัธยาศัยเลยนะคะ
ก็สามารถหยิบจับได้เลยเลือกความชอบเลือกตามความชอบ
ใช่ค่ะ ใช่ แล้วก็มี Wi-Fi ค่ะ
ค่ะ
บริการด้วยความเร็วเด็กๆก็มาเรียนรู้ผ่านแท็บเล็ตื
อืม อ ม
แล้วก็ device ต่างๆได้ค่ะ
ค่ะ
เราก็จะมีวิทยานิพนธ์นะคะเหมือน
ของรุ่นพี่
ของรุ่นพี่ค่ะ
สามารถศึกษาได
และข้องเราเนี่ยจะเห็นว่าหนังสือเราไม่ได้มีจำนวนเยอะ
นะคะ ค่ะ
เป็นหนังสือเฉพาะทางค่ะ ด้านนี้จะเป็นเฉพาะทางด้านการบริหารรัฐกิจ
อืม แล้วจริงๆ เนี่ย นอกจากหนังสือแล้วอังกอร์เห็นตอนนี้ก็คือมีโซฟาเต็มไปหมดเลย <laughs> อัน
เราเน้นการเรียนเล่นเป็นสุขค่ะทางวิทยาลัยเน้นเหมือนบ้าน
อ่าค่ะ
ให้นักศึกษารู้สึกว่าเวลาเลิกเรียนหรือมีเวลาว่างเข้ามาพักผ่อนที่นี่
อืม ค่ะ อืม
ค่ะ ก็จะเป็นภาพห้องสมุดยุคใหม่
อืม
เด็กๆสามารถนอนได้นั่งได้อะไรเงี้ยค่ะ ส่วนข้างบนนะคะ
อืม
ด้านข้างบนเนี่ยก็จะเป็น
ค่ะ
co-working space ค่ะ
อืม
ค่ะไม่มี
สามารถที่จะเดินขึ้นไปชมได้นะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นห้องประชุมกลุ่มสามารถทำงานกลุ่มได้
อืม เรียกได้ว่าอดใจไม่ไหวแล้วนะคะ ที่จะอยากที่จะขึ้นไปดูแล้วค่ะพี่ตุ๊กค่ะว่ามีอะไรด้านบน
มีน่าสนใจมากเลย ถ้าอย่างนั้นพี่ขออนุญาตให้น้องๆ
อืม
เขาส่งต่อพาน้องขึ้นไปชมข้างบนนะคะ
ได้เลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราไปกันเลยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เหมยพี่ติ๊ก ตอนนี้เราอยู่ที่จุดว้าวจุดที่2ของเรานะคะ สถานที่แห่งนี้เรียกว่าอะไรคะ
Learning Center Room ค่ะ
โอ้โห Learning Center Room แห่งนี้ใหญ่มากๆเลย เอาไว้ทำอะไรบ้างคะ
หลักๆเลยคือให้บริการนักศึกษาค่ะ
อืม
เรียกว่าเป็น Facility ที่เรามอบให้กับนักศึกษา
ค่ะ
ทุกระดับชั้นค่ะ
ก็สังเกตแล้วจะมีห้องสำหรับประชุมแล้วก็ทำงานด้วย สำหรับตรงนี้ก็สามารถนั่งได้ปกติเลยใช่ไหมคะ
นั่งได้ค่ะเป็นแบบคล้ายๆกับห้องเอกเขนกซึ่งน้องๆนักศึกษาสามารถมานั่งประชุมกลุ่มย่อยทำงานกลุ่มได้นั่งจุดไหนก็ได้หรือว่านั่งทำงานก็ได้
อื ม อื ม
เพราะว่า
ค่ะ
เราจะมีอินเทอร์เน็ตแรงสูงค่ะ ความแรงสูงแล้วก็มีห้องประชุมย่อยนะคะ
ค่ะ
เราจะมี
ค่ะ
อินเทอร์เน็ตจอดิจิทัลแล็ปท็อปให้บริการสำหรับฝึก present งานค้นหาสืบค้นข้อมูลค่ะ
อืม ค่ะ แล้วก็มองไปทางด้านหลังอะค่ะ เหมือนเป็นจุดอะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบ มันเลิศมากเลย ตรงนี้เรียกว่าอะไรคะ
ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คจุดหนึ่งของ Learning Center Room เลยนะคะเด็กๆ
อืม ค่ะ
หลายๆ คนเรียกจุดนี้ว่า
อืม
พิพิธภัณฑ์ลูฟร์จำลองค่ะ
อืม
ซึ่งอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสค่ะ
อืม
เวลาน้องๆทำงานเครียดหรือว่าสืบค้น งานพูดคุยกันแล้วก็
ค่ะ
พักผ่อนโดยการถ่ายรูปอะค่ะเพราะว่า
อ๋อ
จุดนี้สามารถมองเห็นชั้นล่างได้ด้วย
ใช่
ว่าแต่เอ๊ะทำไมห้องนี้ไม่มีคนอยู่เลยคะมันเป็นห้องของนักศึกษาจริงๆไหมคะเนี่ย
แน่นอนค่ะเป็นจริงๆค่ะแต่ที่เห็นไม่มีเนี่ยเพราะว่าน้องเขาเรียนหนังสือกันค่ะ
อืม อ๋อก็คือช่วงนี้เป็นช่วงของการเรียนการสอนอยู่นะคะแต่ว่า
ใช่
ในช่วงเที่ยงเราก็เปิดใช่ไหมคะ
ค่ะช่วงก่อนตอนเช้า
ใช่ค่ะ
อ่า
เงี้ยค่ะช่วงเที่ยงแล้วก็หลังเลิกเรียนเนี่ย
อืม
อือหือ
น้องเขาก็จะมานั่งเต็มเลยมาทำกิจกรรมกันมารอเพื่อนมานั่งทำการบ้านอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืมและห้องนี้เปิดถึงกี่ทุ่มคะห้องนี้
โดยปกติเราจะเปิดถึง 4 โมงครึ่ง 16:30 น.แต่ถ้าเป็นช่วงสอบนะคะเราเปิดให้ดึกเลยค่ะจนถึงเที่ยงคืนให้น้องได้มาอ่านหนังสือเต็มที่เลยค่ะ
อืม ค่ะ อืม โอ้โหเรียกได้ว่าห้องนี้อาจจะเปิด 24 ชั่วโมงก็เป็นได้นะคะในอนาคตเนาะนะคะแล้วก็ยังมีสิ่งที่อังกอร์เนี่ยว้าวอีกหนึ่งเรื่องค่ะ
เป็นไปได้ใช่ค่ะ อืม
ก็คือทราบมาว่าวิทยาลัยการปกครองท้องถิ่นแห่งนี้ให้นักศึกษาได้ยืม iPad ตลอดปีการศึกษาเพื่อที่จะได้เรียนถูกต้องไหมคะเรื่องนี้
ถูกต้องค่ะ
อ๋อแล้วมีวิธีการอย่างไรบ้างคะ
ซึ่งนักศึกษาของเรานะคะ iPad ตัวนี้เราจะให้นักศึกษายืมตั้งแต่ปี 1นะคะตั้งแต่ปี 1 จนถึงปี4จนสำเร็จการศึกษาเลยนะคะ
อืม อืม ค่ะ อืม
พอสำเร็จการศึกษาน้องก็ค่อยเอามาคืนณระหว่างนั้นน้องสามารถที่จะใช้เหมือนเป็นของตัวเองได้อย่างเต็มที่ในการเรียนการสอนการสืบค้นได้เลยค่ะ
อืม อืม อื ม อืม
แล้วก็โปรแกรมต่างๆที่น้องใช้ทางวิทยาลัยก็เป็น
ค่ะ
โปรแกรมที่มีลิขสิทธิ์ถูกต้องทั้งหมดค่ะ
เรียกได้ว่าวิทยาลัยการปกครองท้องถิ่นแห่งนี้ว้าวมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ๆทั้งสองท่านนะคะพี่เหมยแล้วก็พี่ติ๊กมากๆเลยนะคะที่พาอังกอร์และก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะรับชมจุดว้าวค่ะขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ทำไมถึงเลือกคณะนี้ใช่ไหมครับด้วยความที่บ้านนะครับทำงานในด้านของราชการครับถ้าสมมติว่าเราได้มาเรียนที่โคราชเนี่ยเราก็อาจจะสามารถนำไปพัฒนาบ้านของเราได้ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือที่บ้านก็เป็นศิษย์เก่าของโคราชเหมือนกันครับก็เลยเลือกที่โคราชเลยครับ
เดียวค่อนข้างสนใจในเรื่องของการทำนโยบายต่างๆ แล้วก็รูปแบบแผนต่างๆของงานข้าราชการแล้วก็สายงานในทางด้านนี้ค่ะ
ต้องบอกก่อนว่าจะยากก็ไม่ยากจะง่ายก็ไม่ง่ายครับเพราะว่าในชั้นปีที่1เนี่ยเราจะเรียนเป็นวิชาหลักๆเนี่ยจะเป็นวิชาของมหาลัยทั้งปี1ปี2ปี3เนี่ยเราจะเรียนรวมกันทั้ง3สาขาเลยครับค่อยมาแยกเป็นวิชาเฉพาะของแต่ละสาขาในชั้นปีที่3
ทั้ง 3 สาขาเนี่ยนะคะก็มีจุดร่วมกันก็คือการทำเพื่อสาธารณะนะคะ มีคนบอกไว้ว่าทั้ง 3 สาขาเราเนี่ยถ้ารวมกันเนี่ยสามารถสร้างเมืองเมืองหนึ่งได้เลยนะคะ
เราทั้งสองคนก็อยู่ในกลุ่มเดียวกันด้วยครับก็
ใช่ค่ะ
เวลามีงานหรือมีปัญหาอะไรก็จะช่วยๆกันเสมอครับแล้วก็ปรึกษากัน
และทางด้านอาจารย์เองก็ถือว่าได้ให้คำปรึกษาในแต่ละงานดีมากเลยค่ะก็ทำให้เราได้แนวทางในการแก้ปัญหาต่างๆได้อย่างดีค่ะ
อาจารย์และบุคลากรภายในวิทยาลัยของเราอะครับเป็นกลุ่มคนที่เป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่ด้วย
ใช่ค่ะ
ยังสามารถเข้าใจนักศึกษาได้เสมอสามารถปรึกษาได้ทุกเรื่องเลยเนาะใช่ไหม
ใช่ค่ะคุยได้ค่อนข้าง enjoy กันมากค่ะ
ใช่ คุยได้แบบเหมือนเป็นพี่เป็นน้องเลยเหมือนไม่ใช่เป็นแบบอาจารย์ใช่อ่า
<laughs> พี่เป็นน้องเลย <laughs> ค่ะ สำหรับความประทับใจของเดียนะคะอย่างแรกเลยค่ะคือเรื่องของเพื่อนนะคะเพราะว่าที่โคราชนะคะค่อนข้างที่จะมีผู้คนหลากหลายทำให้เรามีเพื่อนหลากหลายประเภทและทุกคนนะคะก็ nice มากๆค่ะ
ครับแล้วก็สำหรับผมนะครับความประทับใจคือของเราก็คือความหลากหลายครับเพราะว่าโคราชของเราเนี่ยมีความหลากหลายมากครับเราไม่ได้ปิดกั้นแม้แต่เชื้อชาติเพศหรือว่าอะไรต่างๆนะครับเราสามารถเปิดรับทุกอย่างเลยครับคุณก็คือนักศึกษาโคราชเหมือนกันครับ วิทยาลัยของเราเนี่ยเป็นวิทยาลัยแห่งการเรียนรู้ครับถ้าน้องสนใจทางด้านนโยบายสาธารณะหรือว่าอยากจะนำความรู้ของน้องๆเนี่ยไปพัฒนาบ้านเกิดของน้องๆเลือกโคราชเลยครับ
ค่ะสำหรับน้องๆที่อยากที่จะมาเรียนที่โคราชนะคะก็ขอให้สู้ๆนะคะแล้วก็มาเป็นหนึ่งเดียวกับโคราชดาวเหนือของเราค่ะ
ใช่ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวเหนือของเรานะครับ
ใช่ค่ะไว้เจอกันค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆทุกคนสำหรับรายการ KKU Insight ซึ่งวันนี้เราได้มา Insight กันที่วิทยาลัยการปกครองท้องถิ่น เรียกได้ว่าน้องๆทุกคนจะต้องได้รับข้อมูลอย่างจุใจกันเลยทีเดียวเชียวนะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม รวมถึงกด Subscribe ให้กับรายการ KKU Insight ของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้พี่อังกรและน้องๆวิทยาลัยการปกครองท้องถิ่นทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อน พบกัน EP ต่อไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ